สวัสดีครับ คลิปแชร์หาสินค้าขายดีบน eBay ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ ก่อนเริ่มเข้าเรื่องแบบตัดต่อย่อเร็วนะฮะ oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ ผ่าน ebay Amazon นะครับ แล้วก็เราเน้นมีเครื่องมือช่วยชี้เป้านะฮะ แล้วก็สอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพ การันตีถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้คืนเงิน 100% นะฮะ ช่วงนี้นะฮะ มีแถมคอร์ส Shopee ด้วยนะฮะ สนใจติดต่อสอบถามได้ เบอร์มุมซ้าย 0661599399 สแกน QR Code คุยกับเรา หรือเข้ากลุ่มก็ได้ QR Code 2 อันเลยนะครับ อ่ะ จบขายของและมาเลยนะฮะ ชิ้นนี้นะฮะผมเจอจากเครื่องมือขายดีของ oatonline นะครับ ขายได้ถึง 119 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,500 บาท ส่งฟรีนะครับ ผู้ขายอยู่เชียงใหม่เป็นงานศิลปะมือสองนะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเดาได้ไม่ยากนะครับ ว่ามันเป็นงานของประเทศอะไรและมันคืองานอะไรนะฮะ ของมือสองขายได้ 3,500 นะฮะ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับ อ่ะ ไม่ต้องสาวความยาวสาวความยืดอะไรนะฮะ ขอเฉลยนะครับ ถ้าอยากได้ keyword สินค้าชิ้นนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆหาเจอตามตลาดแล้วเห็นเขามีผมว่าชิ้นนี้มันก็ไม่ได้ขายออกง่ายๆนะ ถ้าเกิดเราไปเจอร้านค้าที่เขามีโพสต์ขายอยู่แล้ว แล้วก็ดีลเขาไว้ก่อนลองเอาของมาลงดูก็ได้นะครับ อ่ะ เฉลยที่โค้ด E14012021W1 นะครับผม เหนื่อย <laughs> อ่ะ eBay นะครับเพื่อนๆ อยากมีรายได้หลักแสนยอดขายหลักแสนนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากครับ ลงของเยอะๆ นี่เห็นไหมเพื่อนคนนี้ ลงแค่100กว่าชิ้นนะครับ ยอดขาย190,000โอ้โห ไม่ใช่เรื่องยากครับ อ่ะ ลองหาดูนะฮะ แล้วการันตีเลยว่าขายฝรั่งมีกำไรแน่นอนนะครับ อ่ะ ก็ทิ้งท้ายยังไงก็รบกวนฝากด้วยนะครับ หากคุณสนใจนะฮะทำเองก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดทำแล้วไม่ work นะครับ เรียนกับเราการันตีคืนเงินสูงสุดถึง 100% เรียนแล้วขายไม่ได้เรากล้าคืนเงินนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ช่องทาง YouTube นะฮะ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งช่องของ oatonline นะครับ ง่ายๆแค่กด Subscribe กดกระดิ่งเองแค่นั้นนะฮะ คุณก็เป็นเพื่อนกับเราแล้ว แล้วเราก็จะมีอัปเดตคลิปสินค้าไอเดียใหม่ๆให้กับคุณทุกวันครับ ไปแล้วครับ จบคลิปละ สวัสดีครับ